น้องเงียงเลย
ติดบ่ ติดข้างนี้
เออเงียงเบืองเออ
อืมแล้ว
เออเออ ให้ให้ดีเลยมันเงียงตำหลัง
ชูมาพี่ได้
อุ้ยสบายดีกันเลยเนาะ เออคุยได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเลย บ่ได้คือเก่าได้ อ่ะมานี่นะครับเปิดคลิปเปิดภาพมาในคลิปนี้ลุงหนวดก็ เห็นมาอยู่บันเทิงอีกแล้วพี่น้องเลยหลังจากที่เมื่อวาน เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกับฝนตกข้ามหัวข้ามเข่าพี่น้องโอ้ยเนาะเป็นงามบานอยู่พี่น้องเลย มากันจังไม่พากันเฮ็ดอย่างพี่น้อง คนจะมาหลายแท้นี่ มารอบนี้ถึงกับตกใจเลยบาดพี่น้องเว้ยเฮ็ดหยังเด้ อ๋อเกือบอยากแล้วเลยเนาะ พี่น้อง อ่ะก็ดีกราบทักทายสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีบัดจุกูทุกคน เป็นทั้งพังไทยพังลาวอยู่ต่างประเทศทั้งหน่วยกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยยามช่วงเช้าเนี่ย เช้ากับบ่เช้าปานใดพี่น้องเอ้ยแปดโมงแปดโมงปลายสิเก้าโมงเลยแต่มันบรรยากาศ มันครึ้มฝนเนาะ มันก็เลยอยากคือเช้าพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันแท้นี่ คือ ขางัวขาควายบ่หรือว่าหยังนี่ งัวเป็ดงัวไก่บ่ อืม อ๋อตัว
เอาอะไรมาติดแนวอย่างเข้าไป
โอ้
แต่เอาวีเอาวี
ยังครบมือบ่กล้าพอ
โอ้
โอ
อ๋อ
้ ย
ยกได้บ่นี่ยกตีนเสา โอ้ปวกกัดเหียนนะบ่นี่
โหกันเลยนะตัวหนักแต่นกันเลย
น้องเงียงเลย
ติดบ่ ติดข้างนี้
เออเงียงเบืองเออ
อืมแล้ว
เออเออ ให้ให้ดีเลยมันเงียงตำหลังตามมันแล้ว
ชูมาพี่ได้ไหม อย่าเลยเด้อ
โอ้
เอาออกเลยยาออกมัน
ออกแล้วออกแล้วนะเจ้าทำไม
ออกแล้ว แต่มันมันไก่โพด
อืม
ปลูกไม่เลย
ไปปลูกใหม่เด้อ ยาสูบเขายาสูบ
โอ้เกิดในเสาเฮือนบ่ได้ปลูกเสาเฮือนนี่
เกิดไก่เช้าเพื่อนเลย มาออกมาทีบ่
พวกยายังเอาบ่อยู่เนาะยังเอายังเงียงอยู่
มันตัวนาคนนี้มาใส่
ก็ได้เอาบริดึงขึ้นเนาะ อันนี้บ่ตัดใหม่บ่ได้เลย ตะกี้ว่าตัวเก่าบ่ได้เหรอว่าสิทำเก่า
เออกับซ้ำนี่ผู้ดีอ้าย กับนี่ๆกับตึบลงอีกจักหน่อยหนึงผู้ดีด้วยนี่ หักแต่ก็ว่าบาง
วันเงียงตายเงียง
ลองลองลองปล่อยมันดู
ประเทศเป็นนะ
ซ้ำแต่จะ
เดี๋ยวลองปล่อยมันก่อน
เออใช้เงียงปรีก็ได้ปรีปรี
ห้องใช้แป้นฮะ
เออเอาเป็นนี่
เงียงอ๋อ
แป้นก็
แต่ละเป็น
คือเก่าแล้ว
แซงไว้แม่แซงเลยไว้เลย
ฮะ
อืมเอา
เอาขึ้น
เอาเอา
เอาไปเก่าเลย
อ่า
เอา
อ่าลองปล่อยเบิ่งบัด
มาเรียบร้อย
มันดอก
ดีป่ะ
เด้อจับเด้อจับไม้เด้อ
พอดีอยู่หักมันมันมันก็ แบบว่ามันสิยกก็เช้าได้เนาะ
น้อยมันประมาณนี้
อืม หักพอดีอยู่ทางนี้บัดนี้แต่ทางพุ่นบัดนี้ <laughs> เพราะว่าไงมันเฮาตั้ง นั่นมันชิกชิกไปเลย
เอาต่อแล้วหันไปชอหาลุงไปชอชิคชิวไปน่าแต่ขึ้น
เออ
ขึ้นนะยอนี่ชูตลาดต่ำนะมันก็ขึ้นคือกันนั้นนะบ่ขึ้นมันจะไปได้
อืม
เดี๋ยวปลดทางไหนบ่บัดนี้
แว่นมันขึ้นแต่เช้าตอนนั้น
เขาตอนนั้นมันขึ้นแล้วนะ
โอ
จับขึ้นเล้ยเลย
ยบ่เชื่อ
เออเสาเสากลางก็ขึ้นเอง
เออมันขึ้นเองเลยเบิ่งในชู
เออ
โอตะกี้ว่าตัดตัดซ้ำตัวเก่ามันเด้
บอกฟรีใช่ไหม
บ่บ่
จะบอกใส่ฟรีใช่ไหมเนี่ย
บ่บ่ตัวตัวนั้นตัวนั้นท่านขุดลงตัวนั้น
มันสูง
ตัวนี้ท่านเอาอันนั้นมูลรถ
เดี๋ยวตัดลงทางหน้าบ่
โอ้
ไปเดี๋ยวบ้านเราไปตัดไหม
ขึ้นนี่ก็ไปขึ้น
เอาแมทกับไอ้
เชือกเชือก
กับสาวมาแทง
เชือกเชือกก็อันงงหันไปขุด
อืม
ตาลูกคือว่าตอนนั้นเลยได้คือว่าต่อน
แต จะน่าละดูดัง
ซึ่ง ใช้ตัวนั้นมันใช้เพิ่มตัวนั้น
เออเนาะพักพักกันห้องอันนั้นเอาซิเนาะ
ออกเลยถ่ายแป้งสักก้อนแป้งดินพื้น
มูนมูน
ขึ้นเองเลย
พื้นบริชุดเลยเลยเนี่ย ว่ากี่เก็บ
โอ้โอ้โอ้นี่เก็บบาทนี่พี่น้อง
เก็บลิงเก็บเอาคืนนี่ โอ้ย
มัน
เดี๋ยว
เห็นบ่
คือมาออกมื้อนี้มันคือมาเห็นมื้อนี้มันคือเห็นในเมื่อวานนี้
เอาก่อนก็ได้ทักเนาะ
ได้ได้ตัวใหญ่แล้วไปแล้ว
ว่าก็ ถึกอยู่เด้
ใส่ใส่แปลงไหนโอ้คำเห็นเมื่อวานนี่ยันโดนเต็มๆเลยเนาะขาดไหม
ยาวนะไปไป
ฮะ
อย่าไปขาแม่โอ้ยเห็นแล้วไปขา
เอ้ย แม่นบ่เอายารักษา มันมันบาดมันเฮ็ดมันบ่ได้จักพี่จักน้องนะ
เอายกมันไปตัด เอาแปลง
มือสั่นเด้อจ้า
นัว
ก็เห็นสะพานก็เลยเนาะ
ทำแนว
อืม
โอ้ย
สบายดีด้วยลูก
ในดู
โดยโดย
ตัวไหนก็ตีอย่างนี้ก็ตีอย่างไหนก็ตี
แปลงชายแล้วไปขุดตัดใหม่
เชื่อกี้ก็เสียไป
อะไรจะหัวตัดอะไร
ชอบต่อ
ฮะ
เอาคิวเท้าเขาก่อน แปลงก่อนป่ะแปลงเพี้ยนก่อน
ตัวนี้แหละจุดกองดองเนี่ย
บ่ตัวนั้น
เอาที่ออกครับ
มันมันสูงตัวนั้น
ดินมันอ่อนนะดิน
กดตัวนั้นลงได้ไง
น้อยตัวน้อยตี
อืมสูงหมดเลย
เอาลงคุณป่ะ
วันไหนตัวพี่ก็ตีตัวไหนก็ตีเชื่อวันนั้นเตียกกันใน
ข้างกลางเป็นท้องเป็นท้องสร้างเลยดิ
ขึ้นไปสอง
ข้างกลางมันเอ็นเนาะอันนี้ตัวนี้เอ็นเนาะเป็นท้องสร้างเนาะ
ทองช้างได้อัน
เฮ้ย
ตัวนี้ตัวนี้อันเป็นทองช้างตัวนั้นแท้
ว่ามัน เรือมันเสียศูนย์หมดละ ไปมาสร้างทำเฮ็ดเฮือนใหม่นี่เราสร้างเนาะ
เมื่อยอยู่เมื่อยเฮ็ดแปลงเป็น
อืม
สมัยก็ได้
อืม
จนสิบปีชาวปี
อืม ทำเฮ็ดใหม่ไปเลยไปสร้างเอ้ยคุ้มอยู่บ่สร้างบัดนี้ คุ้มอยู่บ่วะ ฮะ
เราเป็นอะไรดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
หกเซนบ่
กัน
หรือห้าเซน
หกเซน
ขนาดแซงกันนะ
ดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันยังต่ำอยู่ป่ะคาน
อืมเรียงกลาง
เอ็นเอ็นเอ็นไปเลยได้ไอ้ ตัวนั้นตรงกลางเป็นมันเป็นคือท้องสร้างอ่ะมันย่นเนาะ โอ้
จะมาของภาษา
เออ
เอามาเบิดมาใหม่
มาเพิ่นเลยเด้ นี่ก็เอาไม้ให้
นี่ก็ตีลง
ฮะ
มีหมกพุด หมกพุดแล้วเอาตัวนี้ขึ้นเอาตัวนี้ขึ้นหน่อยหนึ่งนะ หาครึ่งก็ได้หาครึ่ง
ย่อไปแน่นะย่อ ตีเสาไป
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ไปตัด เอาตัวนี้ไปตัด
สร้างงามงานมาบ่ได้ซั่น ฮะ
วานนี้
มาวานนี่บ่เนี่ย เออ
โทรหาเจ้าก็บ่ติด
ฮะบ่เจ้าบ่โทรเจ้าโทรมันต้องติดโลดเบอร์ข่อยบ่ได้ปิดเครื่อง
ญาติญาติญาติบันทึกเบอร์ไปจ้ะ
นั่นเจ้าจังว่าซั่น ว่าโทรเขาข่อยบ่ติดนี่
หาครึ่งได้มีเด้อ
เป็นทุกบ่
เลยมีปัญหาสิตัดสิแท้
พอได้ยก ยกไปยกมาไปว่าทั้งนั้นเอ็นเตอร์เทนอยู่เนาะ ลองเบิ่ง เออ สิไปสิวัดสิวัดกุเสาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มัน เงียง
ไม่ถ่ายเวียนมาถ่ายลูกกระป๋อง เชื่อห้าพันหกพัน เออ
เดี๋ยวข้าวนะ ตัดใหม่
ยังไม่ได้ตัดบ่
เถียงกันอยู่
อืมโอ้โห เผาแล้วเผาเผาไปที่เขาบ่ ฮะเผาที่เขาบ่วะ โดยโดยนึกว่ามี เขาเรียกกล้องเถอะบ่มีคน นั่นเฮาเฮาแบบมีมีแต่ผู้สั่งเฮาบ่บ่นี่วะ เออ
ดีก็จะไปกันดีเนาะ
เออ ถึงว่ามื้อนี้ลุงหนวดดวงบ่ดีแล้วมื้อนี้พี่น้อง อืมมีคนทักทายลุงหนวดเลยมื้อนี้ ยังว่ามีคนสั่งแล้ว โอ้ ต่ำเนาะ แต่ว่าทางกลางเป็นเป็นช่องสร้างเลยนะอาจได้
มันเอียงกลางบ่
แม่นเด้
ดีเข้าไปมือดีเข้าไปเส้นครึ่ง
เออไปมายุ่งไปกุเสาสิเนาะ อืม
โอ้ย
โอ้สะพันกี่คุยกันนะเนาะเดี๋ยวเนาะ ผมมีสบายดีกันเลยเนาะ เออคุยได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเลย บ่ได้คือเก่าได้เดี๋ยวนี้โอ้ทั้งนั้นนี่กี่คุยครับเหมือนกัน เออ โอ้ยเมื่อบ้านเมื่อเดียวกลับมาทั้งกันเลยพี่น้องเลย ตายแล้วแบบนี้ เข้ามาแล้วเข้าบ้านนี่
ลงมาที่เมื่อคืนนี่บ่ลง
ฮะ
ลงมาแต่บ้านนี่
มาว่านี่ฝนตกเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกเกี่ยวข้าวมื้อเดียวฝนตกซับช่วยอีกดิ
แล้วบ่มื้อเดียว
โอ้ลองสิตัดนั่นแล้วมันก็สิแล้วอีดอกฝนนั่นติ
ตัดให้มันแม่น้ำ
แม่น โอ้ยบ่ไหวแบบนี้ว่ะ แต่มัน แม่นคักแม่นแน่คุมประตูได้ บัด
แม่นอะไรเขาว่ามันเบิดมื้อนี้เขาว่า
เฮ้ยบดมื้อนี้ผมว่าสามสิบมาอีกว่ะ
มาอีกมาอีกลูกหนึงบ่
อืม
ยังอยู่เลย
ว่า
พายุได้เหมือนฝน
อืม
ไม่
เฮ็ดแต่เช้าบ่นี่
แม่นเพิ่นมาบางได้นี่ พวก
อืมเป็นจังได๋ไม้เส้นไม้อันน่ะพออยู่บ่
บ่พอบ่พอไปกินบ่พอ
เหลือบ่พอจักเส้น
ยังบ่ได้ไหล
อืม เดี๋ยวไล่ให้เด้อ
โดย
<laughs> ว่าเขาซื้อเขาซื้อมาหลายมันก็สิเหลือนะ มันเหลือแต่ข้างหน้านี่แหละป่ะ
เรือทั้งหน้ากับคางนี่สองโต
อ๋อ ว่าเขาไว้เท่านั้นก็สิบ่หลายเนาะ
ประมาณหกเจ็ดโตนี่
อืม ตะปอกตะปูด้วยฮะ
ตะปูกับบ่พอ
ตะปูก็บ่พอเนาะ
ตะปูหกอีกโลหนึ่ง
หกกิโลนึง
เลย
อืม เนี่ย ตอนแรกข่อยว่าสิมื้ออื่นพุ่นข่อยสิมาข่อยย่านมัน ของมันขาดมันหยัง
ว่าครั้งนี้ก็สิลุงหลวงบ่มาก็สิใส่ผ้านี่แต่มื้อนี้มันได้เข้าผ้าอยู่แล้ว
ทางฟ้าเก่าแล้วตะปูบ่มีบ่
ตะปูน้อยมีอยู่
มีบ่
มี
เอาตะปูชีนบ่
ตะปูสีมีอยู่
ยังยังเหลืออยู่ติ
เหลืออยู่คือสิพออยู่ดอกบ่พอจะค่อยซื้อซื้อ
อ๋อโอเคโอเค
พอซื้อมาหลายก็อย่ามันเหลือ
เลยเลย เดี๋ยวขึ้นเบิ่งเทิงก่อน อ๋อ หลายเติบแล้วเนาะ ต่อตามวงยืน
บางบ่อนคือกันเลยเขาลังมือล้านยัง
มื้อนี้แหละครับเสีย เราช่วงมื้อนี้แหละ เสียทั้งหมด
มันยังเป็นท้องสร้างเนาะ เอ็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันทั้งนั้นเพิ่นยกขึ้นเบิดยกเบิดยกเบิด อันนี้ ตรงกลางยกขึ้นอีก มาจำเฮ็ดเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะสร้างแล้วก็ได้ ยังตรงนี้
เพราะว่าว่า
ขึ้นมานี้
เสียทั้งหมดคือมื้อนี้เสียหมดมื้อนี้
ไปที่ขาด
ไปดิ้นเลย
วันที่ห้าเนี่ย
ไปไปไหน
ในห้าวันที่สามสิบ ชาวเก้ามาให้สามสิบยังไงนี่
ยันเป็นมันต่ำฮะ
น้ำมันใช้นี่
เออบ่ใช่โอ้
โอ้
ตายแล้วเนี่ย
อืม
เสียแห้งได้หน่อย
เอาตัวใหญ่เลยใช่กันเนาะตัวถึงกันนะ
มันหลายคนเลยในนี้แล้วสองคนพอดี
สองคนบ่
เอาสองคนเจ้าเองนะที่เป็นเจ้าไปชอบ
แป้งแป้งแป้งมันมันมันทำกันแล้ว
จังมัน
เออเออ ได้อยู่
พอดีอ่ะ
ไปไป
เบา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 
โอ้ย
อ๋อไปเนี่ยจะนั่งที่ลึก
เดี๋ยวเราบอก
เอากาย เอากาย โอ้ย
เอา
เอา
ปล่อยเลย
เอหนึ่งเอหนึ่ง
เออ
เขาเหรอ
เออ
เอา
แต่ว่า
ปล่อย
จับเด้อ
เอ๊บอ่า
สบายดีได้อลุงหมอ
โดยโดยโดย สบายดี
ตัวใดอีกบัดนี้พ่อบอก
เด้ตัวกลางดิ ซิก
หรือว่าปล่อยทางหน้าลงมา
ฮะ
ปล่อยไปทางหน้าลง คุดทางหน้าแล้วลง
ฮะ บ่ คุดคุดตัวใด
ขุดตัวทางหน้าลง
คนช่างอะไรคันโมนก็
บ่คุดก็ได้เพราะว่ายกตัวนี้ขึ้นดีกว่า
มันมันสบายอันนี้
เออเอาตัวนี้ขึ้น ก็แปลงตีนให้มันเจ็บแน่นะ
โอ้
แปลงตีนให้มันแบบว่ามันมันเพียงเนี่ยมันยังยังปานคนอัน ขาต่ำขาสูง
คำท้าเสียนี่จะไป ลงไปแทกมันมันชี้ชูมันไป
กระเทินเฮ็ดอะกะ เฮ็ดเบิดกุศะเฮ็ดเบิดเลยนะ พอดีอันคณะคาซักเนาะ เฮ็ดหนึ่งเสาหนึ่งเสาเดียวก็ได้พี่น้อง
ตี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 ต้อง
ก็ จะไปเอาไปทา Chrian ada a.
นี่นะ
ยังไง
Lahan.
กล่องนี่มีจังกล่องนี่อ๋อความเกะกะนี่
เออผม
ระยะ
ฮะ
ที่ได้หาดาวที่เยอะกันตอน
อุ่นยาวปัง
มีเครื่องไหม
อืม
เราต้องเอาเลย
ลูกสาวก็ได้ครับ
เราก็โดเราก็โดเรา
อืม งอยงอยขี้ดินนี่คืออันพวกขี้กระตูนน้อยเดียวเนาะ
แม่น
เฮ็ดปอดอยู่
มันอ่อนอยู่แล้วดินหนาดิน
อืม นี่มันดินบ่เพียงติ
แม่น
ตีดอก
ฮะ
มีแต่ปัดมีแต่ปัดออกว่ะปัดออกปัดออกบ่บ่ถมใจห้อยมันก็เอียงลงเลยเนาะ
บ่มีระดับเนาะเราบ่ใส่ระดับเนี่ย
อืม
บ่ไหล
เคยอยู่ได้เลย
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวบ่
อะไรบ่ แดะน้องนอแดะ
มื้อแน่หน่อยพี่น้องเอ้ยทางนี้
ขึ้น
เออ
คอยทั้งหมดนะอย่าเห็ดแหงลายแดน
เออ ครับ เออทีนี้นั่นบาดนี่พี่น้องเอ้ยกินนี่เราจะอยู่จะโชดอยู่
อ่า
แต่คือ
ย้อน
เฮ้ย
ปลาย
คือมันจะออกลูกนี่
ก็ไปยาเราปลายสโรยมาเหี่ยวอีก
อืม
เอาคันหนวดเอาแล้ว
เฮ็ดไปบ่
ขี้เกียจ
เกี่ย
ได้ขี้เกียจ
ที่เก็บออกคือนี่
เก็บ
เอาลาชู
ต่อมาชนเลย
ละ
มีไผมีไผถือเลขว่านี่ไอ้อาจถือว่าอาจ
เลี้ยง
บ่สิ
บ่ถือ
มันเป็นคู่งวดปะงวดนี่มัน
โอ้ย ข่อยนึกว่าสิได้กินเต็มร้อยมันอยู่
เขาเขาหันมาเปิดที่เก่าเลย
ฮะ
มาถึงสามพันกีบ
ไผถือ
มาถึงสามพัน
มื้อนี้คือคืนนี้ โอ้ เอ้ามานี้เนาะนี่
ที่ไปซื้อบ้านก็อยู่บ้านอันนาหัวได้
ฮะ
บ้านอันนั้นหัวได้ มันเทิบน้อยไปได้เหมือนเขาขาย
โอ้
ลายคือในที่บอก
ถึงสามพันกีบดิ
ถึงสามพันกีบ
แปดแปดสามเก้าสี่โอ้สองแสนสี่อ่ะ
ซื้อเป็นแสนหนึ่ง
ซื้อแสน
เอาแล้ว
เอ้าจกกันเลย เออซื้อมาสองสี่มาสองแสน ถึงสองสองแสนสี่
เบิดแสนหนึ่ง
เออมาแสนหนึ่งเนาะ
ได้
แสนสี่
แสนสี่
ได้กำไรแสนหนึ่งเนาะ
แสนแสนสี่
อ่าเอาแล้วนะ
ได้ชีวิต
เบิดคือเก่าเนาะเลขเลขห้องอันนั้นเงินห้องไง
อืม
คือได้แสนหนึ่ง ก็ได้แสนสี่นี่ก็ได้กำไรชีวิต
เอาแล้ว
แล้วมันละ
อ่า
แล้วพี่ก็บอก
ขี้ดินอยู่ในกล
ยังอยู่บ่เบิ้งยังยังอยู่นะ พักก่อน
น้ำมันการงงแต่หน้าแต่อันมูดขาสิ
เจ็บแขนดิ
ลุงหนวดบ่เสียวะ
อืม
เสียงขูด
จอกก็ยันเบียวเลย ไม่ย่อย
มือตำจบสองสามไป กว่า
อืม
บัดตัดใส่ตัวห้องก็ชำนั้นเลยสูง
บักใจไอ้เด้อ
เต็มเลย
วางมือแล้วเจ้าเด้อ
แต่บักใจอ่อนในคุณโทษระมองไง
เฮ้ยเสียมเสียมยังเสียมจกเสียมชื่อ
ตอกตี
เออเสียมเสียมชื่อกู
ตาก จนบักใจดีชีก็มองเธอคุณระมองไงจอก
อืม
มันปีเละตัง
เอาขึ้นมามื้อนี้ว่าลุงนวด
มาวันนี้แล้วนี่ให้คำว่าเจ้าผมมาสู่เอา ถ้าเจ้ามาก่อน คุยขนาดเนาะ
บ่ได้คุยแหล้ว
เออเห็นว่าได้ปลาลายกันอยากจะกินน้ำโอ้ย ตา
ก็ได้ยินว่าลุงนวดเมื่อแมลงว่ะ
เออ ขอโทษกันชวนหากันเอ๊ะเดี๋ยวได้ปลาลายเดี๋ยวนี้ป้ากันแล้ว
จุ่ม
ตัวนี้ต้องพอดีเลย
เด้เอาไปหนักเพียงบ่
เลยบ่
เอานี่แล้วบ่อันเก่ามันบ่
นี่นี่นี่
อย่าเทียบ
เอาบ่
เอาขึ้น
มา
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกหนึ่ง
ขึ้นได้หนึ่งก็ขึ้นได้หนึ่งพอดี
จะไปเลย
ห้องห้องก่อนห้องก่อน
ใช้บาง
ห้องใหม่บ่เอา
ห้องก่อน
เอาออกแล้วเอาเอาไม่
ห้องเช่าห้องเออ เออห้องห้องห้องคุณ
ปล่อยลงปล่อยลง
คุณรู้ป่ะ
แป้นใส่พอดี
แป้นมาใส่ทาง
อูนี่ก็อูนี่ก็เกะกะได้อูนี่ก็เนาะ
เป็นทางสักก็ได้
กระเทือน
ก็ได้แปด
เออแป้นตัวนึง
ที่ยัดตัดเรื่องเดือนเขาคือไพ่บุเขา
นะ
เรื่องเดือนตัวใหญ่นะไพ่บุเขามันตัดมันถึงสิขาดเอามือตัด
อ่ะเออมันอัน
มือเช้าเนี่ยตัดอยู่ได้แหละ
วะ
ตัดอันเห็นไม่มอบนะ ที่มันตัดเช้าไปว่าไพ่เขาที่แป้งมันง่ายมันเขาจะ เป็นข้าวเมื่อไปไหนไปหน้าเนี่ย
อืม
ไม่ช่วงไหนมาเลยนะ
มันมันบ่เพียงเนาะ
หรือหมอยนี่หักโพกด้วย
แล้วตอกค้อนตอกเขาเลย
เอาเด้อนะ ที่กบคุยอย่างหนึ่งบ่
แบบมันเอียงอะ
ต่อเข้ารถต่อเข้าแล้วนะ
เออ
ง่ายเลย
มันกับพอมันดิ
ปล่อยลงก่อนปล่อยลงก่อน
ใช่
ปล่อยลงก่อนเอาแป้นห้องอีกก่อน
เอาเป็นห้อง
มันบ่ได้ง่ายคือคิดบ่
มันบุเพียงแล้วประมาณเช้าก็ชุมมันตัดสากแบบเป็นเพียงเอียงเลย
นี่หมอยนี่เอ๊ะมันอยู่มันไม่ได้หักบ่ นะพอพอ
แปดกระดาษที่แม่พี่อ่ะ
มาขึ้นเอง
ยกขึ้นยกขึ้นอีก
อ๋อ
หมอยมากบ่อยหมอย
เอา
โหหมอย
ตะหักละ
บ่
ตะลา
บ่ฮักดอกไป
นี่ไปเลย
เฮ้ยเด้
ไป
เด้
ไปมาครบมึงไป
นี่
อะไร ติดทางนั้นติดทางนั้น
โอ้โหหมอยเนี่ย
อีกนิดหนึ่งได้ผมชุดแล้ว น้ำเหรียญ
แผลแผลเอ็นหมอยบ่เด้อ
เอ้าเบิดเบิดคาราโอเกะก็ได้ โอ้ย
มาได้จับได้หมอยเนาะ
เฮ้ย พอพอบ่ ถอยถอย
ไปไป
เออ
พอ พอ
เรียบร้อยบาด เฮ้ยเนาะไปมาแล้วจนได้ง่ายไปกูเศร้า
มันแห้งคนมันก็ไปตาม
อืม เออ มามาตำตัวนี้บัดนี้เนาะ ตัวนี้คือโคตรจงอยู่เลยเนาะ เฮ้ย เบิ่งหน้าดู
มันเอ็นทางกลางนะไหมนี่นะ มันไม่ได้เอ็นในเสานะ
บ่ไม่คด
เอาว่าโมนี่อ่า
ว่าหักหักตรงกลางนี่เอ็นนี่ดิมาเบิ่งพี่นี่ อืม อืม
แมนแมนยังไกโมนี่ทางกลาง
หมุนอีก เพราะว่าจัง เพราะว่าตะกี้เพราะ เพราะว่าแป้นแป้นมันเอ็นตามนะตะกี้เจ้าปูแป้นบ่ได้เอ็น บ่ มันมันมันตัวนั้นมันดันขึ้นตัวนี้มันยุบลง เออกับแป้น สิกเสาพี่น้องเว้ย สิกเสาอัน ยกเสาใหม่ขึ้นเบิดเลย เออใครแน่บาดนี้พี่น้องกี้มันนี่เคลื่อน เออ
จะเอาตัวแป้นไปหลุมเนาะเอาเตียงเทิง
เออนะใช่
บ่จะไพ่พระ
รอคน โจ้คนว่าอันฮะ ได้เนาะ
ล่มแล้วนี่นะ
ลุกแน่ลุกได้ไหนลุก
เอาเอาเอา
มันต้องดันอีกตัวหนึ่ง
เออ
มันคิดได้เห็นไหมมันคิดได้
นอนเลย
มันตกแต่หัวใหม่
มามามา
ตกหนัก ขึ้นได้ตรงนี้
อ่า
ได้ป่ะ
ออกไปหมดเลย
ถ้ามันเหรอเขาเนี่ยให้มันออก
อืม
ใช้มันเนาะ
ลบก็วัน
ลม มันบ่ลมมันสิไปใช้อ่าเอา
เอาล่ะ
เอา
เอา
เพียงเพียงก่อนเอา
เอา จับเด้อ
อืม เออคือ คือบัดนี้
เออปิดแล้วของงงเตียก
บ่บ่คด
เดี๋ยวมัน
บ่คดตะเกาเลย
เออ
โน่
มันบ่แม่นคดแต่เก่านะไปฟังความมันนี่มันคดก็คดอยู่ๆนี่ธรรมดามันแบบนี้
สื่อได้ได้กดสื่อ แต่ว่าได้กดสื่อ
คดคดแต่ซื่อ คดแต่ซื่อดิ เออ เออคดซื่อๆว่ะ
ของไม้อันคด
เออ
กันอยากให้มันดีอันก็ใช้เช่าตัวนึงนี่
เรียบร้อยเนาะบาดนี้ใครแน่บาดนี้พี่น้องเว้ย ชิกทำนี่แหละพี่น้องพี่สร้างมันให้เต็มที่เลย นี่ก็
คดมันนะเอาขึ้นหมดแล้วเอาคด
ถ้าว่าเป็น ทีมงานสร้างทางอื่นกับผู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ด อ่าเฮ็ดเต็มที่ทำนี่ทั้งคือให้อาจเพิ่นได้บ่เนาะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องเว้ย ทำที่เราเฮ็ดได้คดความสามารถแล้วเด้พี่น้องเว้ย อืม
มันอยู่บ่ได้แล้วใส่เส้นแล้วมันอยู่บ่ได้แล้ว
เออบ่ได้แล้ว
ใส่เส้นแล้วมันอยู่บ่ได้แล้ว
มันมักมาชุ่งทางหัวได้มอนี่ได้ เอาไปบ่มัก
ทำไมพ่อมาใส่พี่ ทำไมพ่อมาใส่
เออไม่ อาทิตย์นี้nó chỗ nó tải gì chưa rồi và mà là thứ này tay nghiêng nghiêng.
ได้แล้วพี่น้อง แต่ก็ใช้มัน ละเอียดออคืออันเฮ็ดใหม่มันก็บ่คือแล้วเนาะ ยังไงก็ตาม สภาพเพื่อนแหละ เออโอ้ นี่ก็ซ้ำเฮ็ดใหม่บ่ได้พี่น้องเว้ย ยังใส่ใหม่ทุกอย่าง
ยังยัง
อืม
เขาใช้ไม้นี่ก็จำเฮ็ดไม้แล้วนี่ก็แพงนี่
อืม นี่ก็ทำใหม่บ่ได้เนี่ย มีแต่โครงกับเสาสิได้พี่น้องเว้ยน่ะมีแต่เสากับมันนั่นสิได้เบิดทั้งเนี่ย เอาง่ายๆเลย หิง่อย สร้างประเทศด้วยใจพี่น้องเว้ย ค่าแห้งสามล้านเฮ็ดยังกับค่าแห้งสิบล้านยี่สิบล้านพู้น
เจ็ดแปดโมงแปดโมงกว่าอยู่
ถือว่าสุดยอดแล้วน้ำใจเพิ่น เฮ็ดซิกให้ทุกอย่างเลย
จ้าอยู่
อ่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรพี่น้องเนาะทั้งสร้างมันก็ได้ อ่ายกดีดตีนเสาให้มัน ขึ้นซ้ำกันพี่น้องเนาะก็ ทางหน่วยสิขอจบคลิปปิดคลิปเด้อบัดนี้สบายดีเด้อทางทีมงานบัดสุขุทุกคนเด้อ โดยโดย ดีมีแฮงร่ำรวย